รุ่นอ่ะกำลังหัวร้อนเลยอ่ะปรากฏว่าไปตีรันฟันแทงคนข้างห้องเช่าครับจนเขาต้องเย็บไปห้าเข็มเอาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยฮะ ในพื้นที่ชลบุรีครับนี่ นั่นฮะ ในวงกลมสีแดงนะคนก่อเหตุ มีคนเปิดมีคนตามฮะแล้วรุมตีแบบนี้ วงจรปิดหน้าห้องเช่าครับคือตรงจุดนี้เขาแบ่งเป็นห้องแถวแล้วก็มีแบ่งซอยล็อกให้เช่าอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองชลบุรีวัยรุ่นซ้อนมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งในสามถือไม้เบสบอลนะครับอ๋อไอ้ยาวๆนั่นคือไม้เบสบอลครับนั่นน่ะที่ฟาดลงมา
ครับ
หลังจากนั้นก็มีคนเนี่ยมารุมทำร้ายคนที่ถูกทำร้ายอายุสี่สิบกว่านะครับ โดนตีไม่ยั้งเลยฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองสาเหตุคาดว่ากลุ่มวัยรุ่นโมโหแทนเพื่อน ฟังไม่ผิดครับโมโหแทนเพื่อนนะ
อืม
ไม่ใช่โมโหเพราะว่าตัวเขาเองเดือดร้อนนะโมโหแทนเพื่อนเพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกขี้ยาเฮ้ยมากล่าวหาเพื่อนพวกผมแบบนี้ไม่ได้ ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้มาหยามเพื่อนผมต้องเอาคืน ไม่ควรนะครับ เรามีโอกาสได้คุยกับคนเจ็บครับเขาบอกว่าเนี่ยโดนเย็บไปห้าเข็มอะโดนตีเข้ามาเนี่ยหลักๆโดนที่แขนนะฮะคาดว่าวัยรุ่นคนที่มาทำร้ายกลุ่มนั้นคงไม่พอใจเขาอะเพราะว่าคือ ไปพูดว่าแบบเนี่ยมีวัยรุ่นมามั่วสุมแถวนี้ก็กลัวว่าจะมีการเสพยาหรือเปล่าแค่ตั้งข้อสังเกตและโชว์รอยแผลให้ดูฮะมือขวาตรงนั้นน่ะ
ที่เห็นนั่นน่ะ
ตรงเนี่ยโอ้โห
โอ้โฮ เย็บ
ตรงเกือบนี้เกือบจะถึงศอกนี้ก็โดนไปหลายเข็มนะฮะเอาลองฟังคนที่ถูกทำร้ายครับ
กรณีว่าย้อนกลับมาอีกทำร้ายอีกครับ
กลัวเขามาตีเราอีก
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาก็อยู่
อยู่ครับ
อยู่นะห้องห้องข้างนี้อ่ะ
ครับผม
ไม่ใช่ห้องนู้นนะ
ไม่ใช่ครับห้องเอ่อ
ตอนตอนนี้เราย้ายบ้าน
เพิ่งไปหาห้องเช่าในวันนี้ครับ
อยู่ไม่ได้แล้วนี้
อยู่ไม่ได้แล้วกลัวเขากลับมาเอาอย่างอื่นมาทำร้ายร่างกาย
อ๋อ
กลัวโดนปืนโดนอะไร
ส่วนคนที่เช่าห้องอยู่ข้างๆครับ นายณัฐพลเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเพื่อนของเขาเนี่ยมาหาที่บ้าน
อืม
มาชวนออกไปหาอะไรกินกันข้างนอก แล้วก็ได้ยินเสียงนายมนเทียนพูดขึ้นมาลอยๆบอกไอ้พวกขี้ยา
อืม
กลุ่มเพื่อนได้ยินก็เลยโมโหครับ หลังจากนั้นก็เป็นไปตามคลิปฮะ
ผมก็เคลียร์คุยกับเขาอยู่แล้วไอ้คนที่ตีอะวันนั้นอะ ไอ้พวกนั้นมันก็โดนใส่ร้ายเหมือนกันแต่วันนั้นมันเข้ามาเองไอ้พวกนั้นมันมันได้ยินตั้งนานแล้วว่าเขาไปใส่ร้ายว่ามันเล่นยาอ่ะรอบนั้นพวกนั้นก็ คิดว่าหูแว่วหูอะไรเลยปล่อยผ่านทำเป็นเหมือนเอ้ยเขาคงไม่ได้พูดอะไรหรอกมั้งแต่พอมาวันเนี้ยที่เขาพูดใส่ร้ายผมคิดว่าวันนั้นคงเรื่องจริงแล้วคงไม่ใช่ว่าได้ยินลอยๆแล้ว ใช่ครับ
แล้วเราก็เลยมีเรื่องกัน
ผมไม่ได้มีเรื่องกับเขาผมคุยไกลเกลี่ยกันอยู่แล้วอันนั้นพวกนั้นก็ขี่รถมาจอดแล้วไอ้นี่เลยผมไม่รู้ว่ามาไง
ไม่รู้ว่ามายังไงกำลังคุยไกล่เกลี่ยกันอยู่อ้าว
อืม
ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำทั้งสองฝ่ายครับแล้วก็จะตามตัวคนก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายใจเย็นๆครับผมว่าทุกปัญหามันแก้ไขได้นะโดยที่ไม่ต้องใช้กำลังและความรุนแรงอ่ะแก้ด้วยเหตุผลได้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ